Gin Pai Thaiหรั่งค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับ yainang ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ โอ้ย เป็นยังไงมั่งคะ สบายดีกันหรือเปล่า ยายหายหน้าหายตาไป เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยว่างค่ะ เพราะว่ายายไปทำภารกิจ <laughs> ภารกิจก็คือ ไปเก็บหอยนางรมมาค่ะ เดี๋ยวยายให้ดูเนาะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ปรุงก่อน เดี๋ยวเขาจะอืด เดี๋ยวหาตะเกียบก่อนเด้อ <laughs> โอ้ยยายก็คิดถึง ยายไป2 วันเลยค่ะ ไปสองที่ เพราะว่าอยากไปเที่ยวดูว่าที่ที่ยายเคยไปแต่ละที่อ่ะ เป็นยังไงมั่งหอยยังเยอะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปตะเวนดูค่ะ สนุกสนุก ไปกับเพื่อนวันแรกไปวันที่สองไปคนเดียวค่ะ เพราะว่าเพื่อนเขาไม่ว่างเนาะนั่นแหละค่ะปรุงปรุงปรุงเดี๋ยวยายชิมรสก่อนเด้อจืดจืด <laughs> ตามธรรมดา วันนี้ อันนี้เป็นพริกเจียวนะคะพริกเจียวของยายแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างยายอยากกินก๋วยเตี๋ยว น้ำปลาวันนี้จืดหน่อยค่ะ เพราะยายปรุงไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แล้วก็ซอสพริกศรีราชา นี่แหละค่ะ น้ำตาลหญ้าหวาน ที่ยายชอบใส่ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องใช้น้ำตาลธรรมดาค่ะ ไม่ค่อยจะดีกับร่างกายนะคะ มาค่ะ มากินกันเริ่มจะเย็นแล้วอู้ตายแล้ว มีใส่คงใส่ไข่ด้วยวันนี้ <laughs> ใส่หอยเห็ดหอมค่ะ ใส่เห็ดหอมด้วย หิวหิวหิวยายไปเก็บมาเยอะเลยเดี๋ยวยายให้ดูหอยนางรมอ่ะ มันรู้สึกทำไมจะไม่ค่อยเปรี้ยว โอ้ยเปรี้ยวอยู่ตรงนี้เอง พอดีพอดีค่ะพอดี เลิศเลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศผักก็มี ถั่วงอกค่ะต้นอ่อนทานตะวัน หอมสดเหมือนเดิมแล้วก็ต้นซีซ่านะคะที่โรมาเน่ทำซีซ่าสลัดค่ะเขาก็จะมีดอกใหญ่มีใบใหญ่ใบเล็กเนาะ แล้วก็มีผักรวม ของที่นี่นะคะเป็นพวกสลัดเล็กๆอะสลัดรวมอะยายเรียกไม่ถูกเพราะเขามีหลายๆพัน หลายๆยี่ห้อมารวมกันเนาะ นั่นค่ะมากินกันค่ะ ใส่เห็ดหอมด้วย เดี๋ยวไปเปิดประตูให้แมวก่อนเด้อ นี่ค่ะยายมี หูหมูทอดกรอบเพื่อนยายทำขาย มากินแก้มด้วย จะทำพอดีพอดี ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะได้ตอบได้ยายก็ตอบนะคะ ตอบกันไปคุยกันไปสนุกสนุก ต้นอ่อนทานตะวันนี้ใครก็เพิ่งจะเอามาขายนะคะเพิ่งจะมี อร่อย อร่อยต้นอ่อนทานตะวัน ต้องเอาไอ้ดำๆมันออก รสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนเดิมค่ะ มันเค็ม ที่เห็นเป็นผักเขียวๆเนี่ยค่ะ ยายลวกผักโรเมเน่เข้าไปด้วยค่ะ ขอบด้วยใจด้วยใจ กินกับส้มตำก็จะอร่อยอ่ะ สะเทือนหู กินแล้วก็หยุดไม่ได้ด้วยบรรยากาศหมูเลย เนี่ยไปเก็บได้เยอะอยู่ค่ะไอ้หอยนางรมอ่ะ ได้พอกินอยู่เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเก็บใหม่เพราะน้ำเย็นเย็น สดสด กรอบดี อาทิตย์เมื่อกี้ยายก็ไม่ได้ไปซื้อผักเพราะว่าผักไม่ลง ผักไทยเลยไม่ค่อยมีค่ะอาทิตย์นี้ เพราะว่าเขาบอกว่า อากาศหนาว พอผักเข้ามาถึงเขาช้ำเขาก็เลยไม่ ผักช้ำมากแล้วก็เสียมากเสียหายมากเขาก็เลยไม่ค่อยเอาลงค่ะ เอาเปลือกดำๆเขาออก โอเมก้า6เยอะค่ะ ต้นอ่อนทานตะวัน อิ่มๆ อาหารมื้ออย่างเงี้ยมื้อเดียวจอดค่ะไม่มีสอง อย่าต่อไม่ได้ <laughs> เป็นคนกินอะไรกินให้สะใจกินให้อิ่มไปเลยแล้วก็เป็นเดือนกินอีกทีนึง <laughs> นี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการโชว์หอย <laughs> เนี่ยก็ไปเก็บมามีหลาย อะไรล่ะเขาเรียกหลายไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วก็ใหญ่สุด ไม่ใช่ใหญ่สุดอันนี้น่ะ นี่ค่ะ เล็กสุดใหญ่สุด มีหมดค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงยายจะกินให้ดูนะคะ เพราะว่าหอยนางรมนี่เขาเก็บไว้ในข้างนอกอุณหภูมิเท่ากับทะเลเลยค่ะ10ไม่ถึง5 องศาค่ะ เก็บไว้ได้ข้างนอกนะคะ แล้วเวลาเก็บเนี่ย ตรงนูนๆเขาเนี่ยต้องตั้งไว้เพราะว่าชาวประมงบอกยายไว้ ตอนที่ว่าเคยซื้อกินเมื่อสมัยก่อนนะเขาบอกให้ตั้งไว้อย่างนี้ ถ้าเธอคว่ำหรือตะแคงน้ำเขาจะไหลออกนะคะ หอยก็จะไม่คงความสดไว้ ถ้าตั้งไว้เนี้ยน้ำในหอยที่ว่าของเขาเองธรรมชาติจากทะเลจะอยู่ในนี้ หอยก็จะสดอยู่ตลอดค่ะ แล้วอุณหภูมิข้างนอกไม่มีปัญหาค่ะ ไม่เน่าไม่เสีย คือขอให้เรานอนเขาไว้อย่างเงี้ย ดูตัวนี้สิคะท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบ ดูตัวนี้ค่ะ ยายเห็นยายก็ แล้วดูตัวนี้ ต่างกันมากแล้วไงยายจะทำคลิปนะคะ เดี๋ยวยายตัดต่ออะไรเสร็จแล้วยายจะเอาลงให้ดูค่ะ คลิปที่ว่าไปเก็บหอยนะคะ นี่แหละค่ะ สาเหตุทำไมยายไม่อัพโหลดทำไมยายไม่ทำคลิป เพราะยายไปหาเก็บหอย เก็บภาพดีๆมาค่ะ นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ